สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยาวๆนะคะ เป็นเสื้อคลุมยาว ยาวเลยนะคะ แล้วก็แขนอยู่สี่ส่วนนะ บุภาเห็นแล้วสวยดีค่ะ อันนี้เราไว้คลุมทับชุด ไปทำงานของเราก็ได้ หรือชุดไปไหนๆของเราก็ได้นะ บุภาเห็นแล้วก็ลายเป็นลายถักไม่ยากค่ะ ของเขานี่น่าจะใช้ไหมเส้นใหญ่ค่ะ ไหมเส้นใหญ่เนาะ เดี๋ยว ตัวนี้ไม่มี pattern นะคะ ไม่มี pattern ได้แบบมา แต่ว่าลายนี้ไม่แน่ใจว่าหลายท่านได้ถักไปแล้วหรือยัง แต่ว่าบุภาลองทำแล้วก็สวยดีค่ะ สวยดี เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างลายกันค่ะ อันนี้ลายที่ถักนี้นะคะ นี่ยังไม่ได้รีดนะ พอรีดมันก็จะขยายออกมาหน่อย อันนี้บุภาใช้ไหมเส้นใหญ่ ไหมเส้นใหญ่นะคะ ไหมพรมเส้นใหญ่ ตัวนี้สั่งมาจาก Lazada ค่ะ ม้วนละ10 กว่าบาท นี่นะคะ ยี่ห้อนี้ พอดีว่าสีส้มไม่ได้ให้ดู ยี่ห้อนี้นะคะ ไหมจะนิ่มค่ะ ไหมจะนิ่มนะ เป็น milk cotton ค่ะ ไหมนมนะ เดี๋ยวตัวนี้บุภาจะมาขึ้นลายให้หน่อยหนึ่งค่ะ ขึ้นลายให้ดูหน่อยหนึ่งนะ เผื่อท่านผู้ชมหลายท่านอยากจะถักบ้างนะ มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะในตัวลายนี้เนาะ ในตัวลายนี้ บุภาใช้เข็มเบอร์5นะคะ ใช้เข็มเบอร์5ถักเนาะ ไหมพรมด้วยไหมพรมเส้นใหญ่ค่ะ พอเราถักจากชาย อันนี้ถักจากชายขึ้นนะคะ จากชายขึ้นเป็นวงกลมนะ เป็นวงกลม ถักชายแล้วก็ถักโซ่ก่อน ตัวนี้บุภาแนะนำว่าให้เราถักโซ่แล้วขึ้นลายเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาเก็บขอบชายทีหลัง จะง่ายกว่า ไม่ต้องนับเสียเวลา นะคะ ถักขอบชายแล้วก็ขึ้น เป็นหวัด แพ้อากาศ จะมีเสียงซืดๆนิดนึง พอเราถักมาตรงนี้นะคะ เราขึ้นมาโซ่3เนาะ พอได้โซ่3พอได้ โซ่ รอบตัวเราแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่มา 1 2 3 ขึ้นโซ่มานะคะทำหลักก่อน พันหัวเข็ม1ครั้ง ถ้าไหมเส้นใหญ่บุภาทั้งดึงครั้งเดียวนะคะ ดึงครั้งเดียวหลักอะค่ะ ให้ได้3หลัก อันนี้ให้ได้3หลัก นี่นะ3หลัก 3หลักเสร็จก็โซ่3โซ่3โซ่3บน ตรงนี้ใช้2หลักนะคะ2โซ่ แต่เขาตัวโซ่ข้างบนนี่3โซ่นะคะ ข้างล่างนี่2โซ่ มาปักลงโซ่ที่3พันหัวเข็มนะคะ ปักลงโซ่ที่3 อันนี้เราเริ่มจากนี้เลยแล้วเราค่อยมาทำหลักตรงชายทีหลังค่ะขึ้นจากลายตรงนี้จะง่ายกว่าค่ะ แล้วก็3โซ่3โซ่นะคะเว้น2โซ่ เว้น2โซ่นะ แล้วก็มาทำหลัก3หลัก3หลัก3หลัก พอรีดมันจะห่างเหมือนของแบบค่ะ อันนี้ตอนถักมันจะชิด3โซ่3โซ่บนแต่ข้างล่างนี่2โซ่นะคะแล้วก็ปักลงโซ่ที่3เดี๋ยวบุพาทำให้ดูหน่อยหนึ่งนะ ทำแบบให้ดูหน่อยหนึ่ง ทำให้ดูสองช่วงดอกนะ นะคะ แล้วมาอีกรอบเราก็ขึ้นหลัก ถ้าไหมเส้นใหญ่ขึ้นไป2โซ่นะคะ2โซ่ก็ปักบนหลักเลย3หลัก ตรงนี้นะคะเราใช้3โซ่นะคะ3โซ่ ปักลงในช่องนี้ ช่องกลางนี้นะคะเกี่ยวแบบนี้ นี่นะคะ1 2 3 3หลัก ลายง่ายค่ะแต่ว่าทำออกมาจะสวยค่ะลายนี้ ลายง่ายนะแต่ทำออกมาสวย3โซ่ เวลาปักตรงนี้เกี่ยวแบบนี้นะคะนี่นะไม่ให้มันโป่ง อันนี้เอาแบบเสื้อมาแล้วก็มาแนะนำลายนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มาสอนเข้าตัวนะ2โซ่3หลัก3โซ่นะคะ ตรงนี้ปักลงที่เดิมนี้นะคะ ตรงที่เราปักตะกี้แล้วก็เกี่ยวแบบนี้ เป็นเสื้อคลุมค่ะอันนี้เป็นเสื้อคลุมสไตล์เสื้อคลุมนะ ยาวๆยาวๆจะใช้ไหมอะไรก็ได้นะคะตามใจชอบนะ คือถ้าถักตัวใหญ่ขนาดนี้บุปผาก็ต้องใช้เส้นใหญ่ เพื่อที่จะได้ถักได้ไว นะคะ แล้วพอมาอีกรอบหนึ่งนะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วดึงเลยค่ะ อันนี้เพื่อประหยัดเวลา ใช้2โซ่นะคะ ตรงนี้ใช้2โซ่นะ แล้วก็ตรงหลัก นี้ปักลงตรงกลางนะคะ เนี่ยจะปักยากหน่อย เพราะมันไม่แหลมใช่ไหม นะคะ 1 2 2โซ่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม ปักลงเป็นหลักลงตรงกลางนี้เลย 2โซ่ ลายไม่มีอะไรมาก แต่ว่าลายนี้ทำออกมาสวย สวยแน่นอนค่ะ สวยแบบเรียบๆเนี่ยค่ะ ลายจะเป็นแบบนี้ เทคนิคอยู่ตรงนี้นะคะ พอมาตรงนี้เราก็ ทำเป็นหลักไปเลย นะคะ แล้วก็อันนี้2หลัก แล้วก็อันนี้2หลัก เสียงหายใจจะแรงนะคะ แพ้อากาศหนักมาก สงสัยระหว่างโควิด กับแพ้อากาศอยู่ค่ะ ATK นี่ตรวจจน เนาะ กังวล นี่นะคะก็หลัก แถวนี้จะเป็นหลัก ตัวที่เป็นหลักแบบนี้ค่ะ ตรงชายเราค่อยไปทำ ตรงชายเนี้ยไปทำทีหลัง ทำตอนเก็บตอนเสร็จ อันนี้เพื่อขึ้นลายสะดวกขึ้นลาย มันจะได้ไม่ต้องนับค่ะ เราก็ทำลายขึ้นมาเลย พอมารอบนี้เราก็โซ่3เหมือนเดิม โซ่3เว้นมาสองโซ่2หลักเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาตรงหลักกลาง พันหัวเข็ม 2โซ่ 3โซ่สิ3โซ่ 3โซ่ เว้นสองหลัก มาหลักนี้ นะคะ แต่พอไปรีดหลักที่มันไอ้นี่กันมันก็จะห่างกันนะ นี่นะคะ 3โซ่นะ นะคะ ลายนี้จะไปถักผ้าปูโต๊ะอะไรก็ได้นะ ถักได้หมดนะคะ ตรงนี้เกี่ยวแล้วดึงแบบนี้นะคะ มันจะได้ชิดกัน พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลย ไม่จำเป็นต้องดึงแน่นนะคะ อันนี้นะ ไม่ต้องเป็นต้องแน่นมือมาก ถักสบายสบายได้เลยค่ะ พอไปรีดมันย้วยนะ ไหมพรมย้วย ลายมันจะเป็นลายใหญ่ๆ ตาใหญ่ๆ สวมทับเสื้อเราอีกทีหนึ่ง ทำ คือประมาณว่าใส่เสื้อถักนะคะ จะต้องมีเสื้อข้างในเนาะ จะเป็นเสื้อสายเดี่ยว เสื้อกล้าม เสื้ออะไรก็ว่าไป ต้องมีเสื้อข้างในค่ะ เราคงจะไม่เหมือนฝรั่งที่แบบเขาไม่ใส่ ใส่ยกทรงอย่างเดียวนั้นไม่ได้ พอมารอบนี้ก็3โซ่ 3โซ่กำลังสวยค่ะ ปักลงที่เดิมนะคะ ปักลงที่ตอนแรกนะ ถ้าไหมเกี่ยวไม่หมดถอยหลังแล้วก็เกี่ยวใหม่นะคะ พยายามให้มันมาหมดทุกเส้น เพราะอันนี้เวลาเราใช้งานระยะยาวค่ะ มันจะได้ ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปส่งไปซักขาด เห็นบางเสื้อบางตัวที่เขาลงแบบ <laughs> มีขาดก็มี ที่เขามาลง มันลุ่ย ถ้าพันหัวเข็ม1ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แป๊บเดียวเสร็จ อันนี้ใช้สองโซ่นะคะ ตรงนี้นะ เราก็ปักตรงกลางนี้เลย หลัก มันจะแทงยากหน่อยนะคะ ตรงนี้นะ ก็ไม่เป็นไร แต่มันจะแน่น มันจะแน่นสวย คือไปรีดแล้วมันไม่ย้วยมากค่ะ รีดแล้วมันจะเห็นเป็นรูปร่างสวยหน่อย เนี่ยนะ อันนี้ใช้2โซ่นะ อย่าไปใช้3นะ3ไม่สวย เนี่ยค่ะแทงระหว่างตรงกลางเนี่ยจะเห็น อันนี้ประมาณว่าบุภาเอาแบบเสื้อมาให้ดู แล้วก็สอนถักลายนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าวิธีเข้าตัวเนี่ยค่ะ มี YouTube หลายท่านที่สอนอยู่ค่ะ อันนั้นก็ไปศึกษาดูเนาะ ที่เข้าตัวนั้นเขาตัดต่ออะไรเรียบร้อย ก็ไปดูมาประกอบกันก็ได้ค่ะ แต่พอถ้าเราทำเป็น1ตัวแล้ว ทีนี้จะไม่ยากแล้วค่ะ ถ้าเข้าตัวเป็น1ตัวแล้วนะ หลังจากนั้นเราแค่ตัวลายนี่แหละ ที่เรา เอ๊ะ มันถักยังไง มันจะมีปัญหาตรงที่ถักลายนี่แหละ เพราะแบบที่บุภาเอามาเนี่ย เขาจะมีแพทเทิร์นนะคะ เขาจะเป็นแบบเสื้อเฉยๆ แล้วก็บุภาก็เอามาว่า ถ้าเราเอามาถักที่ลายอย่างนี้ คือ ถ้าเห็นแต่ลายไม่เห็นภาพรวมของตัวเสื้อ เราจะไม่รู้ค่ะว่ามันสวยไม่สวย มันต้องเห็นภาพเป็นตัวเสื้อนะ เป็นผืนผ้า มันถึงจะรู้ว่าไอ้ลายเนี้ยสวยหรือเปล่า บางทีแค่สอนแค่ตรงเนี้ยค่ะ มันจะไม่เห็นภาพนะ จะไม่เห็นเป็นตัวเสื้อ ก็เลยต้องเอาตัวเสื้อ ก็มีหลายท่านนะคะ ที่เขาถักเฉพาะลายอย่างเดียว แต่เราก็บางทีลายหรูหรามาก แต่ว่า พอมาเป็นภาพรวมมัน ไม่สวยก็มีนะ เนี่ยค่ะ พอรีดแล้วมันก็จะเรียบนะคะ รีดแล้วมันจะเรียบ ตรงนี้มันก็จะเป็นขาสวย นี่นะ ที่เราปักตรงจุดเดียวนะคะ พอรีดมามันก็จะสวยนะ เนี่ย ทำเป็นตาใหญ่ๆ เป็นเสื้อคลุมค่ะ เป็นเสื้อคลุม คลุมยาวๆนะ บุภาเห็นหลายตัวแล้วนะ ไอ้ตัวแบบเนี้ย ที่เป็นเสื้อคลุมนะคะ ลายเนี่ยนะ เห็นมีหลายตัวอยู่ สีของตามนางแบบอะไม่มีอะ สีส้มเข้มๆอะ ไม่มีสีเนาะ สี สวยดีนะ สีน้ำหมากไหม สีน้ำหมากบุภาว่าสวยดีนะเนี่ย เนี่ยเขาทำชายยาว ยาวมากเลยนะคะ ทำชายยาว ติดเราหากระดุมสวยๆมาติดก็ได้ แต่ถ้าเราขี้เกียจมีกระดุมก็ทำเป็นเชือกผูกค่ะ ผูกเป็นโบ ก็ใส่ดีนะ ตรงคอเนี่ยค่ะ เราก็เว้าเข้าไป อันนี้ถัก ตัวนี้ถักนะคะ ถักเปิดหน้าใช่ไหมถักล้อมเปิดหน้า แล้วก็ถักอ้อมมาค่ะคือไม่เอาชนกันเนาะเราถัก เปิดคนละฝั่งทีนี้พอมาถึงวงแขนค่ะพอมาถึงวงแขนเราก็ถักชิ้นหน้า ขึ้นไปแล้วก็เว้าตรงนี้นะคะล่นขึ้นไปล่นให้มันเป็นคอแหลมอะค่ะ ล่นให้เป็นคอแหลม มันก็ได้อยู่ประมาณช่วงวงแขนเราพอดีตรงที่ล่นคอเนี่ยนะ ที่เราจะทำวงแขนแล้วก็แผ่นหลังเนี่ยเราถักมาชนคอเลย แล้วก็เอาหัวไหล่มาต่อกันแล้วค่อยๆถักแขนลงมา แขนอย่าทำแขนกว้างนะคะแขนต้องพอดีตัวนะเสื้อตัวนี้ถึงจะสวย เพราะว่าตัวชายมันยาวอยู่แล้วใช่ไหมคะพอชายมันยาวอยู่แล้วแขนเนี่ยไม่ควรจะหลวม ควรจะพอดีตัวกับแขนเราถึงจะสวยเนาะ อันนี้บุปผาก็อยากถักไว้อยู่แต่ว่า ดูแล้วไหมที่มีอยู่ไม่น่าจะพอ ก็ต้องไปหาไหมที่มัน อันนี้ใช้เยอะอยู่นะ <laughs> เพราะมันยาวตัวมันยาวแล้วแขนยาวด้วย แขนมันทำแขนออกมาด้วยเนาะ ใช้ไหมค่อนข้างจะใช้ไหมเยอะ ก็ลองทำดูค่ะหลากหลายลายลองทำดู ก็พอภาพรวมออกมาบุปผาว่าก็โอเคอยู่นะสวยอยู่ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองทำกันดูนะคะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ